จั๊กจั่นน้ำตาคลอถูกอาบีสร้างตราบาป ชี้เรื่องลามถึงครอบครัวแฟน บุ๋มต้องขอโทษด้วย วันนี้ในรายการโหนกระแสครับที่มีพิธีกรดังอย่างหนุ่มกรรชัยนั้นทำหน้าที่ดำเนินรายการ ได้อ้ำดันทิยาลูกทุ่งชื่อดังนะครับที่ถูกอ้างว่าเป็นตาล หญิงในโลกใบที่หนึ่งมาชี้แจงพร้อมข้อเท็จจริง โดยระหว่างการให้สัมภาษณ์นะครับจั๊กจั่น อคัมย์สิริ สุวรรณศุข ดาราสาวได้เดินทางเข้ามาร่วมรายการด้วย โดยหนุ่มกรรชัยนะครับถามถึงประเด็นรูปถ่ายตาล หญิงในโลกใบที่หนึ่งก่อนจั๊กจั่นกล่าวว่า เคยเห็นรูปนี้มาก่อนที่พี่หนุ่มจะนำมาออกรายการ ส่วนตัวก็ตกใจเหมือนกันที่น้องอ้ำนันทิยาโดนแอบอ้าง เมื่อถามถึงในคลับเฮาส์ที่จั๊กจั่นได้ร่วมรับฟังในเรื่องราวทั้งหมด จนถึงร่ำไห้ออกมา จั๊กจั่นนั้นกล่าวด้วยน้ำตาคลอว่าที่ร้องไห้เพราะคุณปุ๊กพูดโดนใจเรา เราเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังจะแต่งงาน แต่ต้องมาเจอเรื่องไม่จริงจัง คือทำให้รู้สึกอึดอัด เพราะเวลาหาข้อมูลของจั๊กจั่นก็จะเจอข้อมูลนี้ตลอด จั่นไม่เคยมีความสุขเลย เมื่อคืนไม่ใช่ความรู้สึกที่เราพ่ายแพ้ แต่ทำไมต้องเจอเรื่องไม่จริง เหมือนมีคนหนึ่งมาสร้างตราบาปให้จั๊กจั่นในโลกออนไลน์ ทั้งที่เราไม่ได้ก่อ ดังนั้นคุณต้องรับผิดชอบ ไม่ใช่แค่คำพูดขอโทษ พอรู้สึกจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ โดยต้องรับผิดชอบกับความจริง ทั้งที่อ้างเรื่องธุรกิจสีเทา คุณปล่อยข่าวแบบนี้ก็ต้องรับผิดชอบ โดยจั๊กจั่นจะดำเนินคดีตามกฎหมายกับคนที่ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง เมื่อถามว่าตอนนี้เรื่องบานปลายมาก ตอนนี้เรื่องควรจบหรือยัง จั๊กจั่นนะครับ เธอกล่าวว่าเรื่องควรจบมานานแล้ว มีการพูดคุยเตือนให้หยุด แต่ก็ไม่หยุด เรื่องบานปลาย การที่คุณปล่อยข่าวต้องมีการคัดกรอง คุณมีการศึกษาและวิจารณญาณ เมื่อถามว่าอีกฝ่ายอ้างว่าเครียด และพยายามจะฆ่าตัวตาย จั๊กจั่นนั้นกล่าวว่า แล้วไม่มีใครกลัวว่าจั๊กจั่นจะฆ่าตัวตายบ้างเลยเหรอ ที่ผ่านมาเราต้องเจอเรื่องราวมากมาย ตั้งแต่เรื่องของงานแต่งงานครั้งแรกตอนอายุ ยี่สิบสี่ ปี และตอนนี้เราอายุ สามสิบแปด ปีแล้ว ต้องมาเจอเรื่องอีก ถ้าเราฆ่าตัวตายบ้าง ใครจะรับผิดชอบ จากนั้นครับหนุ่มกรรชัยก็ได้เปิดแชทไลน์ที่อาบีส่งภาพตาลและข้อมูลมาให้ จั๊กจั่นกล่าวว่า ขอแชทไปประกอบการดำเนินคดีตามกฎหมายได้หรือไม่ ถ้าพี่กรุณา โดยหนุ่มกรรชัยนะครับมีวิจารณญาณขอบคุณที่ส่งภาพถามหนูก่อน ก่อนกรรชัยตอบกลับว่า ถ้าน้องอยากได้ก็ต้องไปแคปเอา เมื่อถามถึงกรณีของบุ๋มปนัดดาโพสต์ขอโทษจั๊กจั่น จั๊กจั่นนั้นกล่าวว่า ขอบคุณที่ออกมาโพสต์ขอโทษ และรับผิดชอบกับเรื่องไม่จริง แต่เรื่องนี้บานปลายไปถึงแฟนและครอบครัวของแฟนแล้ว ถ้าพี่บุ๋มรู้สึกผิด อยากให้ขอโทษครอบครัวของแฟนและแฟนด้วย โดยตอนนี้เคไม่โอเค ที่ต้องมาเจอเรื่องราวแบบนี้ โดยเฉพาะถูกกล่าวเรื่องธุรกิจสีเทา ต้องดูกันต่อไป จั๊กจั่น อคัมย์สิริกล่าวเปิดใจและทิ้งท้ายครับ ก็เป็นบทสัมภาษณ์อัปเดตล่าสุดครับของสาวจั๊กจั่นที่ได้ให้สัมภาษณ์กับหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยเอาไว้ครับ เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยครับอย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ ที่สำคัญนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยครับ